ลงไปใหม่มันจะไม่ได้ขึ้นมา
ฉีดได้มั้ย
ประมาณตกฝั่งขึ้นมาตรงนั้น เกาะฝักบัว เมื่อวาน 10 โล
เมื่อวาน 10 โล
10 กว่า 12 13 โล
วันนี้เท่าไหร่
นี่มาล่อไป 5-6 โลแล้วด้วย
กลับบ้านได้แล้ว <laughs> กลับเลย กลับเลย <laughs> อายเขาบ่ อายเพิ่นบ่เฮีย เอา ทำไมมันหลุดนี่
เอาใส่เข้าไปในนั้นก่อน ใส่เข้าไปในหลัก ให้มันตรง ให้มันตรงในง่าม เออ นั่นแหละ หลุดไปสองสามตัวแล้ว
เหรอ
ขึ้นมันเยอะตรงนี้ เดี๋ยวเขาเบื่อแล้วมั้ง ใช่ ตากิจคนเดียวเนี่ย ยูทูบเบอร์ คนดูไม่เบื่อแล้วสิ
ไม่เบื่อหรอก
คนดูทั่วประเทศนะ
แต่ตากิจชอบใส่เสื้อตัวเดียวมาเนี่ย <laughs> คลิปไหนก็เสื้อตัวนี้นี่
กลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวตัวนี้ที เมื่อวานตัวอื่น กลับไปก็ซักแล้ว ใส่เครื่องปั่นแล้ว ปั่นเดียวก็แห้ง
ปั่นเดียว แกก็จะโอ้ย งกจัง
เล่นกับแก แกไม่เอาหรอก ฝากให้แกนะ เบียร์ฝากให้เรา
ครับ
ของดีไม่ต้องใช้เยอะ ฝากให้แกหน่อย โอ้ แกตกอะไรก็ไม่กินหรอก โอ้
เหยื่อแกไม่กินจริงๆ นะ
ปลายเบ็ดแก ไม่ใช่เหยื่อ ปลายเบ็ดแกมันทำไม่สมบูรณ์ไง
มันแข็ง มันแข็งเกินนะ
เออ มันใหญ่เกินไป ปลานิลมันกินใหญ่ ปลา 0.8 นี่ก็ใหญ่สุดแล้ว แล้วเขาตกกันตลอดอะ เขี้ยว เขาตกกันทุกวันเนี่ย เขี้ยวปลา
มันดวงใหญ่มาก ปลามันก็กลัวนะ
กลัว พอมุดเข้าปากมัน มันบ้วนทิ้งเลย
ใช่
นอกจากว่าคมแท้ๆ นี่เป็นเปลี่ยน มันเปลี่ยนเนี่ย ไม่คมเนี่ย ตัดปลาเขี้ยวอะ อาศัยเกาะข้างปาก เกาะข้างแก้มขึ้นมา
ครับ
ปลาเขี้ยวมันต้องเอาอย่างนั้น ไม่งั้นไม่ได้ตัวหรอก
ครับ
ถ้ากินเข้าปากเลยน้อยตัวที่มันจะกินมาก ติดขอบปาก
ครับ
สังเกตดูปลาเขี้ยวมันจะเป็นอย่างนี้ ปลาเขี้ยวได้ปลาใหม่เข้ามาหิวๆ นี่กินเต็มปากเลย
งัดเข้าไปเลย
เออ จะมุดเข้าไปเลยเต็มปาก แล้วอยู่ไม่ค่อยหลุด ไม่เหมือนปลาเขี้ยว ปลาเขี้ยวติดมินๆ เขี้ยวจังอะปลาตรงนี้ สังเกตกินเหยื่อนี่พอตึงหน่อยนี่มันปล่อยเลยอะ
ครับ
พอยกขึ้น พอยกหน่อยมันปล่อยเลย ถ้าตัวไหนไม่หลุดนี่คือดึงปื๊ดไปเลย โอ้โห ไม่อยู่
ไม่อยู่
อยู่ ต้องเป็นปลาเล็ก
ปลาสวยงาม
ปลาสวยงาม ปลาตะเพียนก็ไม่ได้ ปลานิลดิ้นจัง หนักหนัก ปลานิลเล็กวะ ปลานิลเล็ก ปลาตะเพียน ตะเพียน
ตะเพียน ไซส์ 3 นิ้ว
3 นิ้ว ขึ้นมาอีกแล้ว งั้นอย่างนี้แหละ ไอ้ดวงเนี้ยสะบัดมาเกาะอะ มิดเลย กดไม่ได้ เดี๋ยวถูก ธรรมดา อยู่กับเบ็ดเนาะ ของคม
ครับ
ระวัง คนอยู่รอบข้างก็ต้องระวังด้วย
คนที่อยู่รอบข้างก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
ขนาดไปไม่เห็น ไม่ได้ ไปดึงอยู่ข้างล่าง เกาะปากข้างเกาะหู ได้อะ ดึงออกกันวุ่นวายอีกทีนะ
ดึงไม่ออกไปหาหมออีก
หาหมอคนหนึ่ง ตัวนั้นตัวใหญ่ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออก
ครับ
ฝั่งนี้เกาะมิดเลยอะ มันไม่มีจังหวะให้มันโค้งขึ้นอะ
ครับ
5 ทุ่มไปหาหมอ
ไปโรงพยาบาลอย่างเดียวเลย
ไปฉีดยาชา ผ่าออกหน่อยนึง ผ่าให้เห็นหัวมันแล้วก็ดึงเลย
ครับ
กลับมาตกใหม่อีก มันไม่เจ็บหรอก เฉยๆ บอกโอ้โห ลุงรู้สึกยังแรดเลย ขนาดถูกเบ็ดมานี่เป็นผมจะเป็นลมแล้วเนี่ย ดมยาดมแล้ว ขนาดเป็นหมอเอง หมอบอกจะต้องดมยาไว้นะ โอ้ ตายแล้ว
เอาแต่อันเนี่ย
ไป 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 ลุงอันมาดิ
น่าจะใช่นะ ใช่ไหม เดินทรงเหมือนแก นี่ ไม่ใช่เหรอ ใครมาอีกเนาะ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่ได้อะเนาะ
ปลามันจับจุดไม่ถูก ไปเปลี่ยนมา หมดเวลาพอดี กว่าจะได้เวลากินมันก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ปลา มันต้องแช่นานๆ เหยื่อตัวนี้ บางทีเราคิดว่าหมด เมื่อวานเนี่ย แล้วมือจะไปจับคันเบ็ดอะ ปื๊ดเลยอะ กดเลยอะ กินคามือเลย กดคามือเลย เปลี่ยนเหยื่อเนี่ยเมื่อวาน
ครับ
ครับ ตัวนี้ให้ผมเลย ตัวนี้ให้ผมเลย
ซื้อเอาเลย
ผมเอาเลย ผมให้ 100 เลย เมื่อวานต้องไม่ได้ปลา
ไม่ได้ปลาสักตัวเลย
ไม่ได้เลย เมียก็จะกินอะไรก็หากินไม่ได้ เอ๊ะ เดี๋ยวพี่ซื้อปลาไป เมนูต้มยำกินกันเลย
เอา ล้ม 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 ต้มขี้เพี้ยเนาะ ใช่ไหม
ปลาเขื่อนนี่ต้องเอาดีอย่างเดียว
ใช่ไหม มันกินดูหาอาหารเยอะ
อาหารมันเยอะ
หลุดไหม ไม่ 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 ไม่นะ ไม่นะ หลุด
ปลาแดงกินเลย ปลาเล็กก่อน หวานไม่ดี กินเลยอะ
เม็ดโฟมแตกอะ
โฟมแตกไปเม็ดหนึ่ง
เข้ามานี่
เขียดใหญ่ เขียดใหญ่ ตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่กว่า
ใหญ่สุด
ตัวนี้
ลดได้ไหม
ฮะ โอ้โห อย่าไปลดเลย
<laughs> นี่โลกว่านะ
โลครึ่งอะประมาณ
เกือบ 2 โลแล้วนะ
2 โล เอาโล 70 ก็เอา 100 เดียวพอนะ โลครึ่ง เอาแค่ 100 เดียว ไม่เอามาก น้ำหนักแล้วมันไม่ได้หรอก มาถึง มาไกล มาทำอะไรกันเนี่ย ยิงปลา เอาอากาศนี้มายิงปลา มันก็จบแล้วแบบเนี้ย อากาศยิงปลามันก็แม่นแล้วแบบเนี้ยแหละ อากาศยิงปลามันก็จะแก่
โอ้ย จะใส่เสื้อกันฝนก็ไม่ทันเว้ย
เอานี้เก็บก่อน เดี๋ยว อย่าเกาแล้ว ก็ 100 นึง
เหรอ
แบบนี้แหละ ใหญ่นี่แหละ 100 เดียว 100 เดียว ได้แล้ว ไม่ต้องไปยิงแล้ว
เหมือนผมบังฝนให้เลยนะเนี่ย
มา เข้ามา
เนี่ยนะ ยืนอยู่นี่ นึกว่ามันจะไม่ตกแรง
อากาศอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวก็กลับแล้ว มันมาเปิด
อยู่ไหม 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 โอ้ย ไม่อยู่ ถ้าเอาตั้งแต่ที่แรกก็น่าจะได้อยู่นะ เข้าร่มก่อน เข้าร่มก่อน หลุดอีก เหยื่อหมดพอดี
เค็มใส่ให้มันหน่อย เติมรสชาติหน่อยเผื่อนิลใหญ่เข้า ช่วงเย็นๆ ก่อน 5 โมง นิลเข้าสักสองตัวก็หรูแล้ว
ครับ
เขาก็บอกใส่เม็ดโฟมเม็ดเล็กๆ โอ้โห กดแม่นเบอร์ 4 นู่น ปลาอะไรมันจะมากิน ไม่ใช่ปลายี่สกนะ ไม่เชื่อ งั้นลองทำให้พวงหนึ่งกินนะ ผูกไปให้พวงหนึ่ง ก็ผูกไปให้พวงหนึ่ง ไปให้ไปตก ได้ปลานะ
ครับ
มันจะอยู่หรือวะ อ้าว มีปัญญาเอามันขึ้นมาเปล่าล่ะ เราก็ว่าให้ มันกินแล้วว่ามีปัญญาทำยังไงเอามันขึ้นมา หาปัญญาเขา ทำไงอะ มัน
กินมันกินอยู่ แต่เราจะเอาขึ้นยังไง
มีปัญญาเอามันขึ้นมาได้ไหม เขาก็ว่าให้ ทำให้กินแล้วอะ ถ้าไปเอาขึ้นให้ด้วยก็ไม่ให้แล้ว ปลาตัวนั้นเอาแล้วอะ ว่าอยู่มีปัญญาไหมวะ ก็เปิดหว่านๆ แม่ว่า มันกินติดแล้วก็เปิดหว่านๆ มันก็เอาขึ้นมาจนได้เลย มันก็หมดแรงเลยเขาว่า
ครับ นี่ ฝนตกแล้วแดดก็ออกอีกนี่ หาทางเป็นไข้แล้วนี่
ไข้เป็นไปแล้ว เป็นอีกยังไงก็ไม่รู้ นอนอยู่ตั้งแต่ตอนเย็นนู่นมานอนกันอยู่อะ กางเต็นท์นอนกันอยู่ ก่อนที่ประมงจะมาสั่งปิดไง
ครับ
ช่วงวันที่ 20 กว่าๆ 28 29
เอา ดึงอีกสักตัวหน่อย
รอดูสักตัวนี่ นานหน่อยกว่าจะกินนะ เหยื่อใหม่ประมาณ 20 นาที เอายากตัวนี้มันใส่ ใส่เทียนเหยื่อสัก 5 ฟุต เผื่อนิลเข้าช่วงบ่าย
อยู่นะ ตะเพียนน้อย เออ ปลานิลน้อย โอ้ ท้องไข่ <laughs> ท้องไข่อึงลึงเลย
ท้องไข่เลย กินตอนฝนตกเนี่ย โอ้ ดีจัง ว่าเอาตัวโบ้ๆ ได้
<laughs> ดีกว่าบ่ได้
เอาตัวโบ้ๆ สักหน่อย เดี๋ยวยังดู ตีไปก่อน ตั้ง ฝนตก
เอาอีกอะ อยู่ไหม อยู่ ว้าว เกือบไม่ใส่เสื้อกันฝนเนาะ <laughs> ตะเพียนไซส์งาม กำลังดี สุดยอด เอ้า ทำไมมันไขว้กันน่ะ โอ้ อยู่ไหม เงียบ
เงียบ ปลานิลครึ่งกิโล มาแล้ว
ไซส์นี้กำลังกินอร่อยอะนะ
ตัวหนึ่ง ปลานิลท้องป่องเลย กินหลาย
<laughs> กินเหยื่ออะไร กินได้ทุก 24 ชั่วโมง
แน่นอนเลย
ตาผัด ตาผัดเข้าไปดูแก ปลาไม่กินไหม ข้างในปลาไม่กินเลย
กินเลยเหรอ
ได้ตาลัด ได้กี่ตัว สามตัวหรือสี่ตัว ได้ปลาตะเพียน โอ้ ตกนานจริงๆ รอบเนี้ย
ฝนตกมาปลานิลน้อยเข้ากินแล้ว หามขึ้นมาเลย ปลานิลน้อยแล้ว เอาโบ้ๆ หน่อยไม่ได้แล้ว ได้แต่ท้องป่องๆ ขึ้นมานะ
เอาละ แค่นี้ก็เอาละ ได้สัก 10 ตัว
ตัวก็หว่านเลยนะ รุ่นเดียวกับไอ้รุ่นเลยอะ ชุน เอ้ย ไอ้
น้ำเฮีย
น้ำเฮีย โอ้ น้ำเฮียเลย กระดิ่ง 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 น้ำเฮียเลยรุ่นนี้ ตรงนี้อะ ตกมันอะ โอ้โห แม่บ้านสั่งไม่เอาเหมือนกันนะ มันคือว่าไงล่ะ มันตากแดดแล้วมันติดกระด้ง
ครับ
บางเลยกระดาษเลยวะนะ มันน้อยเกินแล้วไง
เนื้อมันอ่อนเกินนะ
เออ มันไม่มีเนื้อไง เสียดายมัน เอาไว้ให้มันใหญ่หน่อยแล้วค่อยไปตกสัก 3 เดือนเลย
เอา ตาผัดออกมาเล่นข้างนอกแล้วทีนี้ <laughs> ลงได้เหยื่อเดียวแค่นั้นละมั้งนะ
เย็นเย็นจะได้อยู่ เหยื่อนึง เหยื่อกว่า
เหยื่อสองเหยื่อนะ
เผื่อกินสักตัวนึง ปลามันไม่เข้ามา
เดี๋ยวผมไปข้างนอกก่อน ผมจะเลยกลับบ้านเลย
เอาข้างนอกอีกสักช็อตสองช็อต
ครับ ใช่เดิมอีก เดิม <laughs> โอ้ ไซส์เดิมอีกแล้ว สามตัวแล้ว เอ๊ะ แสดงว่ามันอยู่กันเป็นฝูงตรงนี้นี่
เออ
เนาะ
ฝูงเข้าเลย
เอา วางเบ็ด วางเบ็ด ท้องป่องๆ ทั้งนั้น อุดมสมบูรณ์ดีจริงๆ ปลาอ่างนี้
มันก็ตกเรื่อยเลย
ใครมาอีกเนาะ ไม่น่าใช่
มามันอยู่นาน ได้ปลาแล้วมันเหลือตัก
นะ ส่งตัวน้อยมาก่อน ตัวใหญ่ตามหลัง
ตัวน้อยมา ตัวใหญ่หันหลังหนี
<laughs> กลับไปนอนหลุม โฉบไปโฉบมาอยู่นะ